วันนี้ไม่ถูกหวยกันอีกแล้วใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เป้สำนักปู่ฤๅษี108ครับ วันนี้นะฮะผมมีทริคเคล็ดลับดีๆนะฮะมาบอกกับทุกท่านนะฮะ ไม่ว่าท่านจะเป็นคนที่ดวงดีอยู่แล้ว หรือท่านที่โชคลาภไม่ค่อยดี ก็สามารถนำไปใช้ได้เช่นกัน เพื่อเป็นการเสริมโชคลาภให้กับทุกท่านครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะฮะผมก็ต้องฝากกดใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะจะได้ทำคลิปความรู้ดีๆอย่างนี้มาบอกทุกท่านอีก และสามารถติดตามผมในช่องทางอื่นได้ด้วยนะฮะในการค้นหาชื่อของผมอาจารย์เป้สำนักปู่ฤๅษี108จะเจอได้ไม่ยากเลยครับ ในวันนี้นะฮะผมมี4ข้อเคล็ดลับความรู้ดีๆมาบอกทุกท่าน ลองสำรวจตัวเองดูนะฮะว่าคุณมีข้อไหนกันบ้าง และคอมเมนต์กันมาบอกกันด้วยนะฮะในข้อที่1เนี่ยคุณวางของขวางประตูอยู่หรือเปล่านะฮะด้านหลังประตูเนี่ยถ้าคุณวางของขวางอยู่จะทำให้ประตูมันเปิดไม่สุดนะฮะโชคลาภหรือเงินทองเนี่ยมันจะสะดุดนะมันจะไม่เข้านะฮะจะจึงต้องเอาออกเปิดประตูให้มันสุดนะฮะจะทำให้โชคลาภหรือเงินทองมันหลั่งไหลเข้ามานะฮะและอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องของตะกร้าผ้านั่นเองตะกร้าผ้าเนี่ยกลางคืนนะฮะ มันจะส่งพลังความอัปมงคลออกมานะเวลาเรานอนนะร่างกายจะซึมซับพลังกลับเข้าไปนะฮะเป็นความซึมซับพลังที่ดีเข้าไปแต่ถ้าเราวางตะกร้าผ้าอยู่เนี่ยมันจะทำให้ มันซึมซับพลังความอัปมงคลเข้าหาตัวนะฮะจึงทำให้เราเนี่ยไม่มีโชคลาภนะฮะวิธีแก้ก็คือเอาตะกร้าผ้านะออกจากห้อง หรือถ้าไม่มีพื้นที่นะฮะก็เอาไปไว้ให้ไกลจากที่นอนที่สุดนะฮะเพราะว่าทางฮวงจุ้ยเนี่ยใกล้มันมีผลมากกว่าไกลนั่นเองข้อที่2นะฮะคุณวางรองเท้าขวางประตูอยู่หรือไม่เพราะว่ารองเท้าเนี่ย มันขวางถ้าขวางประตูบ้านนะฮะหรือว่าประตูห้องของคุณเนี่ยมันจะทำให้พลังความอัปมงคลเนี่ยมันปิดกั้นโชคลาภหรือเงินทองของคุณไม่ให้หลั่งไหลเข้าหาคุณครับวิธีแก้ก็เอาออกไปข้างใดข้างหนึ่งครับไม่ให้ขวางประตูนั่นเองนะฮะข้อที่3นะครับข้อที่3เพราะว่า กระเป๋าสตางค์ของคุณลองสำรวจดูนะฮะว่ามีเศษกระดาษนะฮะหรือ มันไม่เป็นระเบียบอยู่หรือไม่นะฮะบัตรหรือ เงินของคุณนะมันกลับหัวกลับหางอยู่หรือไม่กลับหน้ากลับหลังอยู่หรือเปล่าจัดให้เป็นระเบียบครับ โชคลาภจะหลั่งไหลมาฮะ ต่อมาข้อที่4นะฮะ ให้สำรวจดูฝ่ามือของคุณนะมีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่หรือไม่นะฮะสัญลักษณ์กากบาทนะฮะหรือเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายบวกเนี่ย ต้องบอกเลยนะถ้าคุณมีนะข้อดีของมันก็คือคุณจะมี sixth sense นะฝันแม่นนะฮะเวลาบอกหวยใครเนี่ยโหฝากบอกแม่นนะฮะแต่เวลาตัวเองซื้อเนี่ยเฉียดไม่ถูกนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็เรียกว่าจะซื้อเยอะก็ไม่ได้ถ้าซื้อเกิน20 บาทถูกยากแล้วนะวิธีแก้นะให้ทำทานเยอะๆทำทานบ่อยๆนะฮะทำทานกับคนหรือสุนัขหรือสัตว์นะฮะจะช่วยคุณได้ครับทำให้โชคลาภเนี่ยดีขึ้นครับผม